ไปโยมเอาน้ำก๊อกมาหดผัก โอ้แต่ว่ามันมีบ่อนบังเนี่ยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยก็ ก็เสียใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะ อืม
สิถามเพิ่นหลายเพิ่นยังเศร้าไปเด้นี่
ก็เป็นสิ่งที่บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็บ่เสือสิได้พา เอฟ ซี ถือว่ามีข่าวร้ายหั้นแหละพี่น้องเนาะคือมีครอบครัวหนึ่ง ที่ถูกไฟไหม้เถียงนา แล้วก็ ได้ยินข่าวคราวว่าไฟนี่ไหม้ลูกเพิ่นพร้อมพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่เสิร์ชก็ได้ยินข่าวแล้วก็มื้อนี้ก็ได้ตามมา โอ้มาลมและมาสัมภาษณ์ทางผู้เป็นแม่นั่นแหละพี่น้องเนาะ และเรื่องราวรายละเอียดก็ยังบ่ทันรู้อย่างลึกซึ้งดอกพี่น้องเนาะก็รู้เฉพาะดาวๆ เพิ่นว่าไฟไหม้เถียงนาแล้วก็ไหม้ลูก เพิ่นพร้อมหั้นแหละ แต่คือว่าลูกก็ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังบ่เข้าใจว่ามีลูกเพิ่นนี่จักปี เนาะแล้วก็เหตุผลแนวใดไผจึงไหม้เถียงเพิ่น ก็สิได้พา เอฟ ซี เข้าไปโอ้ลมไปสัมภาษณ์ทางเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องสบายดี
สบายดีสบาย
อา โดยเนาะ สบายดีเด้อเอื้อยเด้อ โดย
อืม ก็
ให้สาวแก้วถามเลย เดี๋ยวสิบ่นกัน
โอ้ โดย ก็ขออนุญาตถาม
เอาเอาลงรถด้วยมือเอาลงรถ
แม่น
เออ
ถามชื่อเพิ่นก่อนเนาะ โดยอาเอ้ยชื่อหยังน้อ ทองใบ โดย อ่าคือว่ามีเรื่องอ่าอิหยัง ฟังได้แล้วบ่เจ้า โอ้
ถามโลด
<laughs>
ลองใบ
มีเกิดเรื่องอ่า อิหยังคือว่าไฟไหม้บ่
เป็นจั่งใดเอื้อยคือว่าไฟไหม้บ่
โอ้
โอ้ ไหม้ อยู่นาบ่ในนั้นน่ะ
อยู่เถียงนา
อ๋อ
อ๋อ ไหม้กลางคืนบ่หรือว่า จักโมงก็ หกโมงเจ็ดโมง
โอ้
โดย
สิบ่ได้ยินเสียงเลาแล้วเดะ
แม่นเสียงมันก็แบบแบบค่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เสียใจร้องไห้มาเบิดคืนแล้ว
ก็ แม่น แม่น
โดยก็เสียงอยากเบาแน่เนาะ
แม่ เสียงแหบ
ประมาณตอนแลงนี่บ่เอื้อย
ตอนแลงข้าวบ่ทันได้กินนะผู้บ่ทันได้กินก็
โอ้ บ่ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงซ้ำ
ผู้บ่ทันได้กินข้าวแลง
ก่อนหน้านี้ตอนที่ว่าไฟไหม้น่ะ เอื้อยไปไสก่อตอนนั้นน่ะ
หดผัก
รด
ไป
หดกลาง
หมากพริก
ตะเกียงเมี้ยน
คืน
ไปหดหมากพริกกลางคืน
หดบักพริกหดผัก
สิประมาณมืดๆแหละเนาะ
โดย โดย
ไกลบ่บ่อนหดหมากพริกกับบ่อนเถียงอยู่นะ
บ่ไกลพอดีเดียวเห็นแล้วมันแบบมันมีเตาลายแล้วก็ปุกตูบปุกหยังเด้แล้วมันก็บ่ค่อยเห็นเด้
อืม
มันมีกอไม้กอหยังพายุน้ำนะแม่
ก็สิบังๆแหน่เนาะ
แล้วมันบางมันบ่ค่อยเห็น
อ๋อ
จึงเห็นซอกเห็นนี่ก็ไฟลุกท่วมแล้วเนาะ
แล้วว่า ตอนนั้นนี่
โดยไฟลุกท่วมมาแล้ว
ลูกนี่นอนอยู่ในเถียงนั่นบ่
นอนนอนอยู่ในเตียง
ลูกนี่อายุจักปีเอ่ย
จักปีลูก
สองปีหกเดือน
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 โดย
สองปีหกเดือน
ลูกน้อยกำลังเป็นตาฮักตาแพงเนาะ
ถือว่าคันสิปบก็เซอแหละ
ก็คือไหม้เลย
ไปเลยบ่เหลือหยังเลย
เนาะมันแรง
โอ้ยเนาะ
เตา
โดยโดยโดย
ก็คือสาเหตุนี่เกิดจากไฟตะเกียงเนาะ
สาเหตุเกิดจาก
เห็นว่าลมพัด
ยังใช้ไฟตะเกียงอยู่บ่
ไฟตะเกียงเพราะว่าครอบครัวมันทุกข์ยาก
อ๋อ
อยู่นาคือว่าแหล้วเนาะ
โดย
อืมนอนนาประจำบ่
ถ้า
มันน่าประจักษ์
ส่วนหลายเพิ่นก็สิอยากใช้
อ๋อ
สามสิบปี
ใช้ไฟโซลาร์เซลล์เนาะส่วนมากเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
อืม
โดย
ก็คือว่าทางอ่า
มันครอบครัวมัน
ทาง
ทุกข์ยาก
อืม
อัน
เงินก็พอได้ซื้อนิดหน่อยมันก็บ่ค่อยมีเงินแน่
โดยพ่อเพิ่นเด้ซะ
อัน
พ่อมัน ลงไปทำงานบ่ทันได้พอเดือนบ่ทันได้พออาทิตย์กว่าซ้ำดอก
โอ
เพิ่นได้ยิน้ข่าวซี้เพิ่นก็ขึ้นมาเพิ่นขึ้นมามื้อนี้ ทันได้ฮอดเพิ่นขึ้นแต่เมื่อคืนนี้พู้นล่ะ
โอ
ไปทำงานฝั่ง้ไทยเพิ่นบ่เอื้อย
โดยอยู่
โอ้
ยืมเงินเขาลงไปบ่ทันได้พอเดือนพอหยัง
ไปไปยืมเงินเนาะ
ไปได้ยินข่าวบ่แนวบ่ดี
แม่น
โอ
ลูกก็ตาย้จากขึ้นมาก็บ่เห็น
อันอนุญาตนำลูกมีจักคนนำกันนี่เอื้อย
ผู้เดียว
ลูกก็ผู้เดียวนี่บ่ลูกเจ้า
โดย
ลูกผู้เดียวนี่ซ้ำ
ลูกเอาผัวนี่ได้ผู้เดียว
โอ้ โอ
ผู้หญิงผู้ชายที่เสีย
้
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โดยโดยโดย
สองปีกำลังสิเริ่มปากเกี้ยงเฮียนเว้าแล้วนี่เนาะ
แม่น
เกี้ยง ถ้าพ่อแม่ใช้ก็ได้มาแล้วทั้งน้ำทั้งในอะ ไปนำแม่นี่ไล่งัวไล่ควายตามหลังอะตอนนั้นแม่
อืม
ไล่งัวเข้ามาใกล้ไร่ใกล้นาก็แล่นไปไล่
แต่ละมื้อนี่อยู่กับแม่สองคนบ่อยู่ในนาน่ะ
อยู่กับแม่ครอบครัวเอื้อยน้องไปซี้แหล้วอยู่นำกันซี้แหละ
เออ
อ่าหาลงตอกลงเตาไปซี้แหล้ว
อาๆๆแต่ตอนคืนน่ะนอนนอนในเถียงน่ะสองคนบ่
ซื้อกินเป็น นอนกลางคืนนอนในเถียงสองคน
โอ
นอนกับลูก
้นอนสองคนแม่กับลูก
หากอยู่แถวเขตนั้นนี่
แต่เก่านอนกับผัวแล้วแต่เก่าผัวบ่ทันได้ลงนอนกับผัว
ที่อ่าตอนแรกๆที่ว่าเจ้าก่อนเจ้าสิไปอ่าโพดหมากพริกนี่จะไต้ไฟไว้บ่หรือว่าจั่งใด
ใต้ไผเมีย
เออไฟตะเกียง
ใต้ไผตะเกียงเมียก็มาตั้งเมียไปสิกะตีนมานอนก็มาตั้งแม่นแบบซั้นแหล้วแบบคือเรานั่ง
หรือ
มาตั้งเมียบัดนี้แบบไปสิบัดกองข้าวกองข้าวเพิ่นเด้
อ๋อ
แมวมันก็เคยขึ้นบัดนี้
อ๋อมีแมวพร้อม
มีแมวสองตัวแล้วมันเคยหยอกเคยหยังแล่นไปซี้เด้
โอ้
แมวน่ะแมวเอื้อยเองบ่แมวน่ะหรือแมวไส
แมว
กรณีบางทีแมวมันอาจจะแล่นไปเต้น
แมวน่ะจักมันมาจากไสมันมาอยู่หั้นก็เลี้ยงเกลือมันแบบอีตนอีดูมันซี้เด้
อื
อื
ม
ก็เกลือข้าวเกลือน้ำมันก็อยู่มาหั้นจักแมวมาแต่ไสบุ
ม ม
แต่สันนิษฐานว่า ย้านคิดว่าแมวนี่โดดลงมาถูกตะเกียงแล้วคว่ำ
โดย
แล้วมันไหลไปซี้เนาะ
โดยน้ำมันก็มี
โอ
แบบเป็นลมเป็นหยังนี่คือสิบ่แม่นเนาะ
้
บ่ บ่แม่น
ถ้าเป็นลมนี่มันก็สิบ่แรงปานนั้นเนาะพ่อแฟนเนาะ
ย้านว่ากางมุ้งย้านว่าไผ
บ่
อ๋อ
เคยนะแต่เก่าก็ลงไปแล้วก็มานี่คันลูกไห้นี่แม่นได้ยิน อันนี้แปลกว่าแต่ลูกไห้นี่มันบ่ได้ยินไผก็บ่เห็น
อืม
ยินเสียงลูกก็บ่ได้ยิน
ไกลเติบบ่
เออ ประมาณส่ำเรือนหลังนั้นนี่แหละเนาะ ปานนี้แหละเรือนหลังนั้นแหละ
แล้วเฮ็ดจั่งใดอะ ผู้ใดบอกจั่งเห็นไฟไหม้ไฟหยัง
อาบน้ำออกมาสิมาหดผัก
โอ้
พัดเดียวเห็นไผลุกวุ่นวุ่น แล่นมาแล้วแล่นมาก็ไหม้เบิดแล้วบ่เหลือหยัง
โอ้
อืม
ย
ผ้าหน้าแพรก็ไหม้เบิด สาบเสื่อหมอนไหม้เบิดบ่ได้มีหยัง แถมลูกเต้าก็ เสียอีก
โอ้ เว้าง่ายง่ายสูญเสีย
เจ้าก็เสียชีวิตอีก
ทั้งลูกทั้งเต้าเบิดเลย
แม่น
เบิดเลย
บ่เรือหยัง
บ่เหลือหยัง รถก็ไหม้คือกันรถก็
รถรถไถบ่คือรถจักร
รถก็ทั้ง โดยรถไถ
โอ้รถไถนาเนาะ
โดย ทั้งตามันก็ไหม้ พัดดอกพัดลมมันไหม้เบิดรถ
อืม
อันเอื้อยคืออั่นน้ำรดผักนี่น้ำนี่เอาอยู่ห้วยบ่หรือว่าน้ำก๊อกหรือไปใดนี่
ไปอยู่นำก๊อกนาแม่
โอ้
นำนาน่ะบ่มี
อืม
เพราะว่าทุกข์ยากจนซี้แหล้ว บ่มีก็บ่ได้แทง หมู่แทงก็แซ่ แถวนั้นน่ะมีเบิด มีไผมีหยังใต้น่ะ หมู่ได้นำสร้างเบิดก็ยังผู้เดียวความทุกข์ความยาก
โอ้
บ่มีเงินมีคำจั่งใด
คือว่าไปหยวมเอาน้ำก๊อกมาหดผัก
อืม
โอ้แต่ว่ามันมีบ่อนบังเนี่ยเนาะ
อืม
โดยพี่น้องเอ้ยก็ ก็เสียใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะ
อืม
สิถามเพิ่นหลายเพิ่นยังเศร้าไปเดะนี่
เป็นสิ่งที่บ่คาดคิดพี่น้องเอ้ย
น้ำตาสิไหลนำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบ่ได้แล้วค่ะ เนาะ เพราะว่า
แม่นอยู่มัน
สงสารเพิ่น อีกอย่างเพราะว่าเพิ่นก็สูญเสียลูกไปเนาะเด็กน้อยกำลังพอดีเป็นตาแพง
แม่น แม่นแม่นแม่น
อืม
โอ้อ่าพวกเราสิถามก็จนถามบ่ออก
อึ้งแล้วแหละ
แม่น
<chuckles>
เว้าบ่ถูกแหละ
เออ จั่งใดก็สู้สู้เด้อเนาะ
โดยมีแต่เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
ครับ
โดย
สู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่า ไผก็บ่อยากให้เกิดว่าซั่นซะ
ทางทีมงานเราก็ได้เนาะ เว้าหยังบ่ออกแหล้วพี่น้องเอ้ยถามเพิ่นเพิ่นยังเศร้ายังอันนั้นอยู่ตอนนี้ก็ได้
เจ้านี่พาไปเว้าเมื่อยไปบ่
แม่น เพิ่นก็ยังโสดยังเศร้าอยู่ คันซั่นก็
บ่รบกวนเพิ่นเนาะ
บ่รบกวนเพิ่นขอไปถาม
อืม
บ่เหลือหยังเลย
ทางเอื้อยทางน้องเพิ่นเนาะ
แม่นไปถามทางเอื้อยทางน้องทางญาติพี่น้องว่าซั่นซะพี่น้อง
อ่า บ่ต้องว่าไปรบกวนเพิ่นเนาะให้เพิ่นทำใจอะนะ
เพราะว่าเราสิถามเพิ่น
ทำใจก่อนเนาะ
อืม
นี่ก็เพิ่นสิเว้าอ่า
เพิ่นเว้าบ่ออกอะนะแม่น
บ่ออกแล้วเนาะเพราะว่าเสียงเพิ่นก็มันก็แหบๆมาแล้ว
แม่น เพิ่นก็
โดยก็สงสารเพิ่นแน่เนาะ
แม่น
ก็ขอรบกวนเพิ่นส่ำ
โดย
โดย
นี้ก่อนเนาะ
ความสูญเสียเนาะ เราก็บ่รบกวนเพิ่น
แม่น
เพิ่นเป็นการสูญเสียอัน
ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ๆคือว่า
ยิ่ง
แม่น
แหละเนาะ
ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น อันยิ่งใหญ่ที่สุดแหละในชีวิตของเพิ่น
โดย
มันก็เป็นอุบัติเหตุที่บ่ได้คาดคิดเนาะเออมันก็เป็นเป็น
แม่น แม่น เราบ่คาดคิดบ่คาดฝันว่ามันสิบ่เกิดอะนะ
สุดวิสัยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็สู้ ๆ นะเอื้อย เป็นกำลังใจให้
เนาะก็สู้ไปนำกัน
แม่น เนาะ
อืมถือว่าปัจจุบันนี้ก็อยู่กับลูกสองคนนำเถียงอะเนาะ
อยู่กับลูกสองคนเลยเถียง
โอ้ก็คือทางพ่อเพิ่นนี่ก็ไปหาเงินทางฝั่งไทยพู้นปัจจุบันนี่เนาะ
โดยพ่อเพิ่นไปทำงานมาทำต่อเดือน
หากบอกเพิ่นแต่เมื่อคืนนี่บ่ว่าเกิดอุบัติเหตุ
บอกเพิ่นแต่เมื่อคืนนี้เพิ่นรู้อยู่เพิ่นก็รีบขึ้นมาบ่ทันได้ฮอดมาแต่เมื่อคืนนี้
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นไปเฮ็ดเฮ็ดงานหยังไป
เพิ่นเฮ็ดงานซักผ้าอยู่โรงนอกโรงแรมนี่แหละ
อืมซักผ้าอยู่โรงแรมเนาะ
โดย
โอ
เงินเดือนก็บ่แพงก็อยู่ไปพอได้นิดหน่อยแหละ
้ อื
เขาส่งมาเดือนละพันได้ได้ซื้อได้พอให้ลูกให้เมียซื้อกิน
ม อืม
พอได้นิดหน่อย
โดยโดยโดย
เรื่องครอบครัวมันก็ทุกข์ยากอิหยังแหน่
โอ้
ทำนาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเตาเฮ็ดไปซี้แหล้ว
คือสามีของเอื้อยก็คนนำบ้านเรานี่บ่คือแบบใด
บ้านนาทราย
บ้านนาทราย
โดย
โอ้ถือว่าเพิ่นมาอยู่ทางพี่นำนำเอื้อยเนาะ
มาอยู่พี่
อืมโดยโดยถือว่าอยู่นำกันกับเพิ่นนี่ก็ได้ลูกหนึ่งคน
ได้ลูกหนึ่งคน
โอ้ก็สูญเสียแล้วเนาะโดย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 ถือว่าตอนนั้นนี่ตอนไฟลุกวืบขึ้นแรงนี่ก็แบบบ่ทันเลยบ่เถียงบ่หยัง
บ่ทันเลยขึ้นเลย
โอ้คือเถียงนี่บ่ยังหยังจักอย่างเลยบ่
เสียงนี่สิยังก็ยังแต่เด็กน้อยละยังต่อแต่เด็กน้อยละ
อืม โอ้อยู่ในบริเวณนั้นคนนอนนามีหลายเถียงอยู่บ่คือว่าใดเอื้อย
มีพี่น้องนี่แหละพ่อแม่นี่แหละ
โอ้ยน้องจุ้มเจื้อกันแหละเนาะ
โดย
แต่ว่านอนคนละเถียง
นอนคนละเตียง
โอ้คือเถียงของซุมเจ้านี่ก็นอนสองคนแม่ลูก
นอนสองคนแม่ลูก
โอ้ถือว่าไฟใช้แต่ละมื้อเนี่ยคือตะเกียง
ตะเกียงตะเกียง
อืมหากตอนตอนลงไปก็กางมุ้งให้ลูกบ่หรือว่าใด
กางมุ้งเรียบร้อย
หากมุ้งกับตะเกียงไกลกันอยู่บ่
ไกลมันก็ไกลอยู่จิกเข้าใส่กับเสื่อเด้
โอ้ โอ้มุ้งไปจิกเข้าเสื้อเนาะจิกเข้าพื้นเสื้อนี่เนาะ
โดย นอนอยู่พื้นเสื่อ
ถ้าว่าแบบว่าลมพัดใส่ลมพัดมุ้งใส่ตะเกียงนี่คือสิบ่แม่นบ่คือแบบใด
บ่ค่อยพัดดอกเพราะว่าแอ้มเด้
โอ
แอ้มผาในเฮียน้
เถียงก็แอ้มผาแล้วเนาะ
โดย
โดย
เป็นแมวคือว่าเนาะ
สันนิษฐานว่าต้องเป็นแมวแน่นอน
แมวกับแมวสองตัวแมวเคยขึ้นกระสอบเขา
แม่น
โอ
มันเคยแล่นหยอ้กกัน
อื
คือก็แล่นตำมุ้งตำหยังเนาะ
ม
โดย
ตำตะเกียงคือว่าแหละ
เนาะตำตะเกียงล่มมันก็
แม่น แม่น
เปลืองน้ำมันเนาะ
น้ำมันบัดมัน
แม่น
มันแบบกระป๋องแน่แล้วก็เอาตะเกียงสวมลงมันมีน้ำมันอังเวลาเอาให้
โอ้
โอ
โดย
้
บ่ค่อยบ่ได้ค่อยถกทิ่มถึงว่าสิถกทิ่มมันบึ้มลงมันก็สิไปแล้วแน่ๆ
แม่น
น้ำมัน
น้ำมันเนาะหัก
แม่น
โดย
อันตะเกียงเอาหยังเฮ็ดตะเกียงกระป๋อง
เอากระป๋องป๋องน้ำนมมาเด้
เอากระป๋องนม
โอ้ป๋องนม
โดยเจาะแล้วก็เอาใส่
โอ้ถือว่าน้ำมันก็หลายเติบอยู่เนาะน้ำมันก็เนาะ
มันอัง น้ำวงมันนั่นแหละ
โอ
มันออกไว
มันก็มีแหละ
้แบบว่า
เอาแนวใส่ตลอดเด้
แบบว่ามีมีกล่องหนึ่งซ้อนอีกแม่นบ่ตั้งตะเกียงใส่โอ้ถือว่าน้ำมันอยู่หั้นก็มีอีกทางนอกพี่เนาะ โอ้ถ้าตั้งในกระป๋องตะเกียงอีกก็มีน้ำมันอีก
มี
โอ้ถือว่ามี รวมกันเป็นสองอันเลยหมดน่ะเนาะ
โดย
อืม ถือว่าถ้ามันล่มมันก็สิหลายขึ้นกว่าเก่าหั้นแหล้วเนาะหลายขึ้นกว่าเก่า
น้ำมันมันก็มีหลายแล้ว ในเวลาใส่ก็ใส่มันก็เหี่ยลงนำพร้อมเด้
โอ้ โอ้คือเสียงคือหยังก็บ่ได้ยินบ่แบบตอนหกหลัก
แบบไฟไหม้แตกอิหยังประมาณนี้
เออไฟไหม้แตกไฟหยัง
บ่ได้แตกต่ำมีแต่ออกมาแล้วก็เห็นไฟลุกบึ้นบึ้นลง
เออ
ไหม้คุลงเบิด หลังก็บ่ได้มีหยัง
อื
ไฟขึ้นหลังแล้วเนาะไฟ
ม
โดย
หลังคาแล้ว
หนาวเลย
ก็คือว่าช่วย
แล้วก็พวก พี่น้องนี่ก็ หาน้ำหาหยังมาก็ผู้ทันก็ทันผู้บ่ทันก็สาดใส่นำนั่นแหละ
อืม
วางมอดวางบ่มอดนั่นแหละ
อื
โดย
ม
ก็ตอนไฟไหม้น่าสิขึ้นจากมุ้งก่อนเนาะ
แม่นจะได้ขึ้นบนบนนอนนั่นแหละก่อนเนาะ
แม่น แม่นต้องมานอนอยู่แล้ว
โดย คันว่าตะเกียงคว่ำก็มันสิไหม้บ่นอนนั่นแหละ
อื
มันก็ไหลฮวดลงเลย
ม อื
ซึ่งก็บ่นอน
ม โอ้ไฟเซิงก็บ่นอนเลยเนาะ
โดย
อ่าขออนุญาตนำคือลูกนี่ ตกลงพื้นบ่คือว่าขึ้นเอาอยู่เทิงบ่ซากซากศพเพิ่นขออนุญาตนำ
ดิ้นไปข้างผา ดิ้นไปดืบไปใจสิขาด
เออพอดีไปข้ามผาเถียง
โดย
โอ้
แต่น้องผู้นี้ก็
หักหักแป้นนี่ยังยังบ่ได้ไหม้เบิดแป้นเถียงเนาะยังคือเก่า
แป้นนี่ล่ะ ข้าน้อยก็บ่ได้ไปเห็นแล้วจักไหม้บ่ไหม้แต่ว่าเขาว่าไหม้เบิด
โอ
หมอไฟ้
ถือไปก็สิทำใจบ่ได้เนาะ
โดย
เออให้พี่น้องไปเอามาให้ ไปไปเถียงหั้นนะ โอ้ถือว่าลูกก็เพิ่นขึ้นเอาให้เนาะลูกก็เนาะ
ลูกเพิ่นก็เอา
หลังจากที่หมดภัยได้แล้วก็ขึ้นไปเอา
มาไปได้มันขึ้นเอาให้
โอ้คือ น้ำเอามาหมดภัยนี่ก็ยั่วมาน้ำก๊อกบ่คือบ่ได้เอาน้ำมาใช้
ไปแก่น้ำอยู่หนองเพราะ
โอ
น้ำน้ำน้ำมันก็บ่มีน้ำคูน้ำแข็งกันนิดหน่อย
้
สาดไป
โอ
ระวังน้ำถือก็มอดระวังน้ำบ่ถือก็ไหม้เบิด
้ เอารถไถไปแก้เอาน้ำอยู่หนองมาหดเอา
โดย
ถือว่าใช้เวลาโดนเติบได้ฉากอยู่เนาะถ้าว่าว่าซั่น
ตักใส่รถไถแล้วแก่มา
โอ้ ถือว่ามาก็บ่ทันแหละเนาะ โอ้
ก็เสียชีวิต
อืม โดยโดยพี่น้องก็เสียใจนำเอื้อยเพิ่น
ก็บ่ได้สิช่วยก็บ่ได้ สิช่วยลูกก็บ่ได้ลูกก็ตาย
อืม
ขออนุญาตเด้อเด้อ
ก็คืออยู่แถวนั้นแบบผู้นอนนากันผู้ชายหยังก็มีคือกันบ่มีอยู่
มีก็มีแต่
อ่าหลังจากมอดแล้วนี่ อันนั้นบ่เอ่ย แบบว่า ไหม้เบิดบ่ที่เหลือแบบเหลือแต่โครงร่างบ่หรือว่าใดๆเถียงน่ะ
เหลืออยู่คงหาเสาซื้อก็เหลืออยู่
โอ
บ่ถึงว่าไหม้ทั้งหมด
้
มันไหม้หลังนี้นะไหม้ไปแล้วแต่ว่ายังเสาอยู่รุด
ก็สิเพื่อญาติพี่น้องมาเนาะเพื่อคนใกล้เคียงมามอดฟืนมอดไฟช่วย
เพื่อมามอดเพื่อหยังมันก็ไหม้ไปนำ
อื
แล้วสิทันบ่ไปแก่น้ำอยู่หนองพู้นกลับมาผัดไฟไหม้ไปแล้ว
ม เพื่อมาเพื่อเอาน้ำมาเนาะ
โดย
โอ้
เอาน้ำอยู่หนองก็ไกล
โอ
เออ ถือไว้ให้ก่อนนะเออ
้ ถือว่าเป็นกลางคืนแด่มันก็ไปมายากได้แฮ่งซ่าเขาตื่มอีกเนาะ โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย ถือว่า
กลับมาถามอีกครั้ง
คำว่า คำว่าช่วยก็คือว่าก็เต็มที่หั้นแหละมันเป็นกลางคืนมันก็สุดวิสัยแหล้วเนาะไผก็เนาะอยากให้ทันช่วยเหลือได้ก็บ่ได้ซ้ำ โดยพี่น้องเอ้ย
แม่นช่วยได้ก็บ่ได้ซ้ำน้องเอ้ยเนาะ
แบบรถจักรเลยได้สาทันอยู่บ่
รถจักรน่ะทันอยู่ แต่ว่ารถ
มันอยู่ใต้ตารางบ่
มันอยู่ตารางหมดสอง
อ๋อ
แต่แบบผู้เขาสู้กับไม้แขนไม้หยังเปื่อยไปน้องเคยน่ะ
อ๋อ
โอ้ลาว
โอ้บ่สู้เขาเอา
ไปเอารถเอาบ่
มันตก
บ่
ชูเอารถดึงเอารถเอาเชือกผูกเอารถดึงออกมานี่แหล้วไอ้น้องนี่แหล้วหมู่คู่นี่แหละ
โอ้
ไม้แขนเปื่อยเปรี้ยวเบิดนี่ น้องเคยไปไปแล้วนี่
อืม
แขนน่ะไผตบใส่ ผู้นุ่งเสื้อผู้บ่นุ่งเสื้อแล้วมันผิดแล้วไปก็นอนหลับแล้วก็แล่นก็เวิกก็แซ่
เป็นช่วงนอนเนาะ
ปานนั้นว่าให้
หักตอน
ห้องเด้
อันว่าแบบว่าขึ้นเอาเด็กน้อยบ่ทัน
แม่น
ไฟมันลุกมันก็
มันก็สิ
ไปเพื่อไปหาน้ำมาสาดใส่เพื่อสิขึ้นได้มันไหม้ไปแล้ว
อืมหัก
ก็สิทนบ่ไหวตอนแต่ไผลุกชีวิตพู้นเนาะ
แม่น
หักได้บ่เจ็ดโมงตอนไฟไหม้เนี่ยเวลาได้บ่เจ็ดโมง คือยังยังเว้นกว่าหั้นบ่ เออคือว่าหกเจ็ดโมงนี่เนาะ
แต่สิประมาณหกเจ็ดโมงข้าวแลงบ่ทันกินเนาะ
โอ
สิประมาณ
เขาแลง
้
นี้
ผู้ลีผู้ดีไปหาสอนหาหยังนะน้องก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำ
อื ม
เขากำลังสิเฮ็ดกินพวกนั้นน่ะ น้องขึ้นมาแต่สอนก็ นั่งกินข้าวแล้ว
อืม
น้องทันได้กินน้องเคยน้องสาว แล่นลงมาแล้ว ฮ้องไห้แซวแล้วไหม้ไปแล้วลูกกูตายแล้วอีบาปเด้ อีบาปลูกกูเด้ไปอยู่จั่งใดแล้วลูกเอ้ย ข้าวน้ำจำปาก็บ่ได้กิน
แม่นแล้ว อั่น เด็กน้อยนี่ อ่า เพิ่นไหม้หลาย ไหม้เลยบ่หรือว่า
ไหม้แล้ว
ขออนุญาตถาม
จนบ่เห็นแบบเห็นนิดๆหน่อยๆนะ แบบพอได้เอาสาดห่อถม
อืม
แบบ
แบบหน้าตาก็จนบ่จื้อเลย
หน้าตาก็บ่เป็นหน้าเลยมันแบบมีแต่นั่นเด็กน้อยเขามองอิหยังซี้
โดยเป็นเด็กน้อยผัดไฟไหม้แด่บัดนี้เนาะมันก็
โดย
ไฟไหม้แน่เด็กน้อยก็คน
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แบบเพิ่นก็สิดิ้นอยู่บ่อันจากก่อน
ก็คน อันดิ้นแล้วจะไปตายก็ข้างผาพู้นดิ้นดิ้นออกแต่จากมานอนน่ะ
โดยโดยโดยจักว่าเพิ่นเห็นไผไหม้เพิ่นแล่นมาจักเนาะเพิ่นอาจสิปบอันหยัง
แม่น
อาจจะแบบที่แล้วจึงไปฮอดข้าง
ประมาณนี้นะ
หรือว่าแต่ว่าเซอร์แล้วบ่จักทางลงบ่สิเนาะไฟลุกแรง
แม่น
เด็กน้อยมันบ่จักทางปบ
หั้นนะแม่นๆๆ
น้อย
ดอกเนาะ
พี่น้อง
ยังน้อยอยู่
โดย
ก็คือว่าเพิ่นพัดนอนแด่ว่าซี้นะเนาะคันว่า
โดย
ก็นอนแน่
ยังลิ้นอยู่ก็คือสิไปรู้จักทางไปอยู่ดอกจ้ะเนาะ
โดย โดย
คือว่านอนหลับแล้วตื่นมาผัดไฟลุกก็คือว่าหั้นแหละ
โดย
เผลอๆแล้วไฟไหม้แรงบ่รู้ซ้ำก็มีนอนหลับเด้ว่าซี้นะ
แม่น ได้ยินเสียงไห้เสียงหยังอยู่บ่
อันนี้น่ะแม่น่ะอยู่ไกลบ่ได้ยินน้องได้ยินน่ะสามเทื่อ
โอ
ก็นึกว่าเอื้อยน่ะ
้
อืม
มาเอาแล้วก็บ่ได้เบิ่งเถียงน้องก็อ้อมเบิด
อื
โอ้
ม
เพิ่นเอาแพอันนั้นอ้อมหมดเลย เป็นลม
น้องได้ยินเสียงไห้สามเทื่อ
สามเทื่อบ่ได้เดียวเบิ่ง
โอ
อันนี้พอเอื้อยออกมาเอื้อยออกมาเดี๋ยวเห็นไผน่ะไหม้ไปแล้วห้องช่อยแหน่มันมาเอ้ยลูกก็ตายแล้วช่อยน่ะน้องนุ่งก็แล่นลงมาแซวพี่น้องหมู่คู่ก็แล่นหุ่มมา
้
มอดน้ำมอดหยังแล้ว
อืม
คือเว้าหั้นแหล้วเพื่อไปเอาน้ำเอาในมาเพื่อสิมอด
เอาน้ำอยู่ห้วยมาฮอดเถียงก็บ่แรงเนาะ
ก็ไหม้เบิด เลยน้ำอยู่ไกล
แบบข้าวน้ำก็บ่เหลือเลย
น้ำบ่ได้ข้าวซ่าสิออกก็ไหม้เบิดเสื้อผ้าหน้าแพรบ่มีหยังนะมีแต่เสื้อกะคิงสิ้นกะคิงนี่ก็
โดย
อืม
น้องมาให้นุ่งมีเสื้อตัวเดียวสิ้นตัวผืนเดียว
โอ้ คือว่าส่งเสื้อก็ไหม้หมดแล้วบัดอยู่เถียงอะเนาะ
ติดตัว ไหม้เบิดเลยบ่มีหยัง
โอ
โดยๆ
้โดยๆๆๆ
เนาะ
ฟังแล้วก็หดหู่เนาะ
แม่น ๆ
โดยๆๆ
บ่คิดว่ามันสิเกิดแบบนี้ก็เคย เคยลงไปแล้วนะก็มามั่นใจแน่แหละได้ไปตะเกียง
บ่ อ่าเมื่อก่อนเจ้าก็เคยแบบว่าไปรดหมากพริกอยู่บ่
เคย
อ๋อ
ก็แต่นอนมาสามสิบปีมานี่ก็เคยไปจั่งซี้แต่ตอนที่เคยนอนมาหลายปีแล้วยังบ่ได้เอาแมวมาแมวหาก็มาปีนี้
คือว่าเจ้าก็คิดว่าสาเหตุนี่คือย้านแมวอั่นขวม
คือย้านแมวมันหยอกมันหยันถูกตะเกียงคว่ำลงอะนะน้ำมันมันก็ไหลออกแต่กระป๋องแน่
อืม
แล้วมันสิไปฮอดตีนเสื้อลูกนอนแล้วก็มันก็ไหม้แล้วเสื้อ
แม่น
อื
โดย
ม
น้ำมันมันก็ไหล
โดยๆๆๆพี่น้องเนาะ
โดยเนาะ
เป็นตาน่าสงสารนั่นแหละพี่น้องเนาะ
ใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
น่าสงสาร
เสียใจแล้วว่าบ่เห็นลูก
แม่น
เลี้ยงลูกใหญ่แล้วก็เป็นแบบนี้ บ่คิดบ่ฝันไว้มันสิเป็นแบบนี้
อืม
อ่าทางทางเฮาก็สิแบบ ช่วยเหลือเพิ่นเป็นเบื้องต้นก่อนเนาะ
โดย จั่งใดก็สู้สู้เด้อเอื้อยเด้อ จั่งใดก็ได้เนาะ
ก็สิรบกวนเพิ่นเพียง
สู้เป็นกำลังใจให้เพิ่น
แม่นเป็นกำลังใจ
ส่ำนี้ก่อนเนาะโดย โดยๆเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย
ให้ แม่น
ก็สู้ไปนำกันหั้นแหละเนาะแต่มันมันเป็นแล้วเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
จั่งใดก็เหตุมันเกิดแล้วมันเป็นแล้วหั้นแหละ
โดยๆ
แล้วมันเกิด
จั่งใดก็สู้สู้
มีแต่แบบว่า
คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
มีแต่ให้แบบว่าถ้าไผมีลูกมีหลานก็ให้คิดเนาะพิจารณาแหน่ก่อนสิปะลูกไว้แล้วก็มีตะไคร้ตะเกียง
บัดนี้ก็
โดย
เป็นภัยหยังก็อย่าให้เป็น
ไผหยังก็อย่า
เหตุ
สติเตือนใจนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่เจอแล้วก็
ว่าบ่ให้เด็กน้อยอยู่คนเดียวว่าซั่นซะเนาะ
บ่
แม่น
พาไปอีกบัดนี้น่ะเหตุการณ์
สิเป็นบทเรียนเนาะเอ้ยเนาะ
เกิดขึ้นแล้ว สิจำเมียนบัด
โดยๆๆๆ
ถ้าถ้ามีผู้ใหญ่เกิดแบบนี้ก็ผู้ใหญ่ก็ยังว่าสิได้อุ้มเด็กน้อยไปเนาะ
แม่นถ้ามี
แม่น
โดย
ผู้ใหญ่อยู่นำก็คือสิคือสิปบทันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เด็กน้อยอยู่คนเดียวก็คือว่าบ่จักทางไป
แม่น
โดย
โดย อ่ะสะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะเฮาก็จะได้
เอ้าโอเคเนาะเอื้อยเนาะ โดยสบายดีเด้อเอื้อยเด้อ
เจ้าสบายดี เจ้าพี่น้องเนาะถือว่าการโอ้ลมการสัมภาษณ์กับเอื้อยเพิ่นก็คือ เพิ่นได้เล่าสู่ฟังเหตุการณ์ที่ไฟไหม้เมื่อคืนนี้หั้นแหละพี่น้องเนาะ ถือว่าเพิ่นปะลูกน้อยไว้อยู่เถียงนาหรือว่าใต้ตะเกียงไว้ ถือว่าทั้งผู้เป็นแม่นี่ก็ได้ลงไปรด รดผัก รดหมากพริกอย่างนี้แหละคนว่าเนาะพี่น้อง แต่ก็อยู่ไกลเถียงก็ประมาณ เติบหนึ่งนั่นแหละพี่น้องเนาะ ถือว่ามีแนวบังแด่เพิ่นว่าก็ส่องมาก็จะบ่เห็น แต่เอื้อยเพิ่นสันนิษฐานว่าอันสาเหตุที่พาให้ไฟไหม้นี่ก็ สงสัยว่ามัน แมวพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามีแมวสองโตวอยู่ในเถียง คิดว่าแมวสองโตวหยอกกันแล้วกระโดดใส่ไฟ เฮ็ดให้ตะเกียงที่เพิ่นไต้ไว้ให้ลูกเพิ่นหันคว่ำ คว่ำแล้วมีน้ำมันราดออกไปไฟสิได้ลามใส่เสื้อนอนเสื้อหยังเพิ่นว่าเนาะ อันนี้เหตุผลที่เอื้อยเพิ่นสันนิษฐานเนาะก็คือลูกน้อยเพิ่นก็สองปีกับหกเดือน ถือว่าถูกไฟไหม้เลยพี่น้องเนาะถือว่าเสียชีวิต ถือว่าดับไฟแล้วก็ ลูกเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าช่วยเหลือลูกเพิ่นบ่ทัน เพิ่นว่าเนาะถือว่าเสียชีวิตถือว่าเพิ่นก็มีความ คือว่าแหละเนาะพี่น้องคือลูกเพิ่นเสียผู้เป็นแม่ก็คือว่าแหละ ก็มีเสียความมีความเสียใจหลาย ถือว่าสัมภาษณ์ก็ เกือบเว้าสิบ่เข้าใจเพิ่นแหละพี่น้องเอื้อเพิ่นก็ยัง ยังไห้ยังยังอยู่บางข่าวเนาะ ถ้าถามหรือว่าสัมภาษณ์ อันใด ถ้าเอื้อเพิ่นเว้าบ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเนาะ ฉะนั้นก็ ก็เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะก็ขอขอบอกขอบใจมายัง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสือตั้งแต่ต้นจนจบ ขออวยพรใส่ให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นขอกล่าวคำว่าสบายดี